<laughs> คุยใหญ่เลย มาคราวนี้เรามาเล่นช็อตสักนาทีหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เราเล่น 8 นาทีกว่าๆเกือบ 9 นาทีไปแล้วนะคะ คนไม่ชอบดูยาวๆก็มาดูช็อตนะคะ ยังไงเจ๊ นี่หลายตัวเลยนะคะ หลับจ้าหลับ แม่อย่าเสียงดังดิ จริงๆก็ต้องให้ความเกรงใจไก่ด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีนางก็ค้อนแมบเลย มายืนหลับก็ได้ คุณยายยืนหลับ เห็นไหมคะ ยืนหลับค่ะยืนหลับ บางทีอาจจะหัวข้อเข่าเจ็บนะคะ อาจจะนอนไม่ได้ ก็หลับ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ